โอ้ โอ้โหนู่นวิ่งกันโน่น โอ้ยมาหมดเลยนู่นยันนู่นน่ะ โอ้โหมาหมดเลย โอ้นี่พี่เขาเอาอาหารมาให้ โอ้โห นู่นโอ้โหมาหมดเลย เออแล้วรู้ด้วยนะอยู่นู่นนู่นอยู่ทางโน้นก็พากันวิ่งมานู่นแหละ อืม พากัน พากันแห่มาโอ้โหเต็มไปหมดเลย อือหือ เริ่มจะอิ่มแล้วนะเนี่ยเริ่มจะอิ่มแล้วเนี่ย นะ เริ่มจะอิ่มแล้ว โอ้พากันวิ่งมาเต็มเลย <laughs> สุดยอดเลย เออมันรู้นะมันมากันแบบนี่เลย เออ มาแบบเป็นเส้นเลย เออ <laughs> โอ้โห อืม สวย มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย ระวังหัวเทียมลงไปแล้วลูก เฟิร์สอ่ะ
จมแล้วจมเลยแล้วปล่อยตายด้วย
อืม อืม เนี่ยอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> พากันวิ่งมาแต่อิ่มแล้ว ไม่ค่อยจะกินแล้ว เอ้ยดูเป็ดเลยกินใหญ่เลย เออ อืม กินเสร็จก็ว่านอนก่อนดีกว่า กินเสร็จนอนก่อน <laughs> โคตรเยอะเลยเนาะ เออแล้วสวยด้วยอ่ะตัวหลายตังค์เลยนะเนี่ย ตัวหลายบาทสี่ห้าพันน่ะ ตัวเป็นหมื่นก็มีนะปลาคาร์ฟอ่ะโอ้ยมันจับพอแล้วลูกมันกระเด็นขึ้นมาน้ำเปียกหมดแล้ว เนี่ยที่นั่งเปียกหมดแล้วพอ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 เอาไปโน่นเอาไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้น ไปทางโน้นเออ มันในนั่นโอ้โห โอ้ โอ้โห สวย มีแต่ตัวสวยๆ อืมมีตัวสวยๆนุ่น
มีเป็ดด้วย
อ่ะ
ไม่ได้ถึงช้าแล้ว
แกแก
ไหนอ่ะ
ห้องน้ำเย็นเจี๊ยบเลยห้องน้ำ ไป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 ต่อต่อ
Let's go
Let's go ก้าวเดี๋ยวไม่สบายลูก
ยัง
อะไร
อ้าวมานี่หมดแล้ว
โต๊ะหายจะกลับไปนั่งอีกเหรอ
เออหายไปไหนวะ
อืม
ไม่
อ่า พร้อมยางพร้อมยางคนพร้อมยาง พร้อมแล้วเดินทาง
พร้อมแล้ว
ฟาร์มแกะพัทยา ซื้อตั๋วก่อน
ไปเล่นอันนี้
ไหน
นี่อันนี้ โอ้
อ๋อนี่เหรอ
เนี่ยมันจะลงอย่างเงี้ยวูมแล้วก็วูมลงไปเลยมันเป็นหัวใจแล้วใครด้วยเนี่ยพ่อตรงหัวใจ
เหรอ เออ
แอปเปิ้ล โชว์แสดงภาษาเป็ดเก้านี่
ฮะ โชว์แสดงเป็ด
แสดงจับนกด้วย
โอ้ยโชว์แสดงเป็ด
แผนที่มีเต็มเลย
เออ
แเป็ดนี่คือฟาร์มแกะเป็ด
อืม
เป็ด
โชว์แสดงเป็ด
แม่ตอนกลางวัน
นี่ตกลงมาซื้อตั๋วดูแสดงเป็ดใช่ไหมเนี่ย
เมื่อวานคนที่จะเสีย
ไหน
เอ็นผมมี
<laughs> นอนแองแมงอยู่
แต่พี่ก็อยากเล่น
เหมียวนอนแองแมงอยู่ มีแว่นกันแดดด้วยเด็กไม่เอาแว่นกันแดดเหรอ
พัดลมก็มี
หืม
แว่นก็มี
อ๋อ
เอาเอา ได้นก นก
อืม
ใหญ่
โอ้ยเหมือนของพ่อเลยพ่อเนี่ย
โอ้
จะเอาทำไม
ก็ใส่แค่วันเดียวแค่นั้นแหละ ใส่แค่วันเดียว
มันนอนมันนอนเอาใบหนึ่ง
ไหนปรืดอันนี้อันนี้คนคนละกี่อันเนี่ย
เด็กห้าผู้ใหญ่หก
ห้าใบเหรอ
เด็กห้าผู้ใหญ่หกเกินแล้ว
เด็กห้าใบ
เออผู้ใหญ่หกอันนี้มันตั๋วโชว์ไอ้ดูนกด้วย
อ๋อ
ปีก เดี๋ยว
เจ็ดสิบสี่ว่ะ
บาทหกสิบ
ฮะ
ผมเจ็ดสิบสี่แล้วโอ้โห
โอ้เจ็ดสิบสี่
ไหนๆก็มาแล้วไปเร็วเดี๋ยว
ไป
เกได้ยี่
ทางนู้น
เกได้ยี่สิบ
หกสิบเก้าขึ้นมาเจ็ดสิบสี่ป่ะ
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โหห้าโลเนี่ย ไปหาแล้ว
ไปหาลูกโทรมาถามไป
เอาทำไมไม่ผ่านอันเนี้ย
ไม่ถ่ายรูปเลย ถ่ายแล้ว
<laughs> ไม่ไม่ผ่านเนี่ย
อยู่ตรงไหนอะคะ ดูเที่ยงนะ อ๋อนี่อีกครึ่งชั่วโมง
ดูอะไรนะ
ดูนก
นกจะบินลงมา
เขาจะบินลงมาเหมือนปลาที่พ่อให้หาเมื่อกี้
เออ
เห็นแว่นแว่น เห็นแว่นไปหยิบแว่นมา ไหนแว่นเลย
ตกรับไปที่ที่พ่อเลย
อย่าบอกนะว่ามี แกะเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยเป้งๆเนี่ยตัวเนี้ย
จะมาแล้ว เออไปเล่นรถไฟก่อน
โอ้โห โอ้ย เฉพาะครอบครัวนี้แม่งครึ่งสวนละ
ที่น้องบี
เอ้าได้แว่นมันด้วยอ่ะ โอ้โคตรเท่เลยว่ะ
ลูกค้าวางอยู่ลืมไว้
เอา
ไม่หยิบมา
โอ้โห
ตากอะไรกันเมื่อวาน
พ่อ
ฮะ
แม่งถามบอกไม่บอก
อยู่บนหลังคาแพ้อยู่บนหลังคา
อ้าวทำไมขึ้นไปอยู่โน่นน่ะ
อุ้ยทำไมขึ้นไปอยู่ข้างบนได้
โอ้โห มักใหญ่ไฟสูง
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
ตัวนึงอยู่ข้างบน
โอ้โห
ทำไมมันขึ้นไปได้อ่ะ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันไต่ไอ้ตรงนี้ขึ้นไป
เออ เอ้ยมันจะลงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงเหรอ อ๋อ ให้อาหารให้อาหาร ปั่นจักรยาน <laughs> ปั่นจักรยานลงมาแล้วให้อาหาร
จะกินก็ยังลำบาก
<laughs> โอ้ อืมโอ้โหสวนอนกเลยเว้ย อันนี้สวนอนก เลย มาทักทายก่อนทักทายเพื่อนๆก่อน
มันไม่ไหน
อือหือ อื้อหือเต็มคาราเบล
โอ้ย
ไม่ไม่ไหวสนาม นี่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 จับดิเฟิร์สจับดิ เฟิร์สจับดิเฟิร์ส น่ารักอ่ะ
ระวังชนนะ
อือหืออืมอืม ลูกมัน อ่ะ อืมแมสก็ไม่มีฮะ กู
ตัวอะไรนี่แฮมสเตอร์เหรอ
เต็มปอดเลย อือหือ
มาขี่เปล่า
<laughs> กินอะไรวะเนี่ย กินหญ้าแห้งเหรอ อืม กินหญ้าแห้ง
ซื้อผ้าซื้อขนมป้อนอได้นะคะ
แมนมีเอ็มไหมแมน มีเอ็มร้อยห้าสิบครับป่ะ เอ็มร้อยห้าสิบครับ
ตัวนี้ตัวนี้สุสองพันสาม
ของมันสามพ่อตัวหนึ่ง
อือหือเต่าอะไร
ซื้อไปเลี้ยงที่ไอ้แต้วซื้อไปอ่ะ
ฮะ
ที่ไอ้แต้วซื้อ แต้วมันซื้อไปสองตัว
อ๋อไอที่ตัวใหญ่ๆที่คนขี่ได้นั่นเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้มันเล็กจังเอาเดี๋ยวมันจะเริ่มโตเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
หมาเอาไปกินงูหลังบ้านพ่อ
อืม บ้าเลย
เลี้ยงให้มันตัวใหญ่ไปกินงู
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงปล่อยในบ้านนะ
อย่า เออใช่อุ้ยน่ารักอ่ะ
เออมันน่ารักเดียวเนาะ
ตัว
แต้วมันซื้อสองตัว
สองพันสาม
ตัวนึงนะ
ไอ้เจ้าซื้อก็มาสี่ห้าพันละ
โอ้ อืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะคะ
อืมใช่ ปวด ฮะ
ตัวเท่านี้ไปเลี้ยง
เฮ้ย มันไต่ขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเหรอ อ๋อ
พ่อ นี่ก็มี
มาดูเดินขึ้นบันไดมา
อืม อืม
มาตรงนี้เต็มเลย
แม่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนวะเพื่อนไปไหนไปไหนวะ
โอ้ทำไม
ไป
อืม ไอ้เพื่อนไปไหนวะอือหือ
พ่อมันกัดแน่นเลย
ฮะ
ไปเลย
เออ อืมฮะ
พ่อพ่อพ่อกับแม่พันมันอยู่นู่นข้างในนู้น
เหรอตัวใหญ่อ๋อ
พ่อพ่อดูนะ
เออ ไอ้เขาเรียกอะไรเนี่ยเรียกหนูอะไร
ไม่รู้ เอ้า
หนูอะไรหนูแฮมสเตอร์เหรอ
กินไหม
ใช่ป่ะ
กินดิพ่อมันนั่งอยู่ข้างล่าง
อืมโอ้
ไม่ต้องกินเลยกินไหมเนี่ย
พ่อไม่ไหวแล้วลูกพ่อน้ำลายไหลแล้ว
เอาไปเอาไม่กินน่ะไม่รู้ไงมันขึ้นมาจากตรงนั้น พี่แพงไม่ขึ้นจากตรงนั้นได้ไง
เมย์ กูน้ำลายไหลแล้ว <laughs> กูจะอ้วก เอาเอาให้เลยลูกเอาให้ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
มา
อ้าวเมื่อกี้กูนึกว่าเด็กร้อง ฮะ กูนึกว่าเฟิร์สร้อง
เต็มเลย ไม่นั่น
แกงอ่อมนี่ไหมวะ
อ่ะไม่นั่นถือนี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย ตึงหน่อย
จับได้
โอ้โห
โอ้โห อย่างกับหนู บนหลังคามึงก็อย่างเงี้ยแหละ
ป่ามันแหลมนะ
หลังคาเราเป็นอย่างนี้เปล่า เออหลังคาไอเมย์อะ
หืม ฮะ
อย่างเงี้ยหลังคาไอเมย์อะ
เออ
เฮ้ยไม่นั่นดู
ดูแม่ดูแม่พันเต่ากัน
เออ ไป
แล้วก็ไปเล่นเรือเอ้ยไปเล่นรถไฟสนาม
ไปเถอะย้ายเถอะ น้ำลายไหลละ มีแมสกี่อันวันเนี้ย เนียนเดียวอ่ะ อือหือ
ตรงไหนพันเต่าอยู่ไหนวะ
จะอ้วกแล้ว
หรือไม้ใหญ่อยู่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย นอนหลับสบายเลยเฮ้ยเพื่อน สบายดีไหมสบายดีไหม อืม อุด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  อุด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  เอามาให้หมูหน่อยดิ อืม
หายจ้าหมู
อืม อืมตุ๊ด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 
กินเปล่า
อืม
กินไป
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
นู่นข้างในด้วย เบฟเบฟ
อืม
กินดี มันไม่กินอ่ะ
อืม
ขอด้วยเลย
มันไม่กินอ่ะ
เดี๋ยวสิ
อืม วันนี้ชมสวนสัตว์ล้วนๆเลย
เฮ้ยนั่น
เอาเมื่อวานก็ดูเมื่อวานก็ชมสวนสัตว์วันนี้ก็มาชมสวนสัตว์อีก
วิ่งไป
อ้าวเฮ้ย
หนูเจอแล้ว
โน่นโน่นหลับหลับ
หนูเจอแล้วเกือบงับมือ
หลับ
เจอแล้ว
หลับแล้ว
มันนุ่น หมดแล้วอ่ะ
ม้ารถม้า
หมดไหนอ่ะ แกถือ เอาทิ้งเอาทิ้งหน่อย
นั่นมึงเห็นป้ายป่ะ ระวังม้ากัด นั่น
เช้าจัด
ดูรูปดิ ฮะ ระวังม้ากัด
หนูอยากไป
อืมโอ้ย
พ่อตัวนี้ด้วย
อืม
มันหิว
จับนมไหมจับนมไหม
พี่แพ้พ่อตัวนี้ด้วย แล้ว เอาไว้นั่นเหยียบ นั่น รถไฟพุ่ง
อืม โล่งจมูก กินโล่งจมูกเลยกิน
สวนสนุกนี่ไง
ฮะ อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะ
สวนสนุก
เนี่ย กาแฟที่จังกินกาแฟเหรอ
เออนั่งกิน
เหรอ โอ้โห
ดูแม่มันกลมกลืนปะล่ะเนี่ยมองไปยังไม่เห็นแม่มันเลยเนี่ยไม่รู้อยู่ไหน
เออ เออ แม่ง กลมกลืนไปเลยกับลูกปั้น กลมจริงๆถ้านั่งไม่กระดุกกระดิกกูว่าใช่แหละ เออ
โอ้แฟงอยู่ข้างบน
เอา ขึ้นไปตอนไหนวะ เขาให้ขึ้นไปได้เหรอ เขาให้ขึ้นไปได้เหรอ
ขึ้นได้มันเป็นของเล่น
เหรอ
บอกให้เฟียสยืนท่านี้
โอ้โห
เกสเกสยืนท่านี้ดิลูก
เหมือนเลย
เออทำท่าทำท่าทำท่าดิทำท่าดิ แกะ ตัวอะไรวะเนี่ย แกะเหรอ
มีอะไร
โอ้โหนี่ตัวใหญ่มันอยู่นี่นี่
อะไรไม่ใช่เกส
ฮะ ตัวแกะใหญ่ด้วยเด้
มองไปเห็นไอ้ของของของหวานนึงอะเดินข้ามไปฝั่งนู้นจะถึงแล้วแต่มันไม่น่าเข้าเป็นซิด
เหรอ อ๋อ
พ่อ
หืม
เรือรถไฟ
สวนนกอยู่ไหนอะ อ้าวมันมาทางนี้ได้ด้วยเหรอ
โอ้เด็กๆมาทัศนศึกษา
อ๋อนี่เหรอ โอ้เราไปดูนกก่อน เที่ยงยังอ่ะ ว่ามันมีที่โกนนกมันเหรอ นู่นโกดังนกอ่ะ ก็มันชี้ให้ไปเลี้ยวทางเนี้ย เออ นั่นไงเราต้องข้ามสะพานไปฝั่งโน้น เล่นก่อน
การแสดงนก อ๋อ
เอ้ย
ไปเล่นรถไฟ เออเดี๋ยวไปก่อน ทันขนาดเดียว
ไม่ได้หรอ
พ่อพ่อด้วยสาม
หืม
ไม่ได้หรอ
เล่นเล่นเล่น
เล่น
ไม่
เล่นเล่นไป
ไปไหม
อืม อืม
เล่น
นี่พ่อพ่อไปเล่นด้วยซื้อมาแล้ว
อืม อะไร
นี่รถไฟนี้มาเลยแล้วรถไฟหนอน
ไป
เฮ้ยเมย์ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขึ้นไปเดี๋ยวนู่นนะเดี๋ยวกูถ่ายรูปเดี๋ยวขอเขาถ่ายรูปก่อน เออเออเออ เหมาเหมาขบวนไปเก๊เราเลยขึ้นลูก เออแต่อุ้ยแล้วกูนั่งกับใครอ่ะ นั่งคนเดียว เอา พ่อไปนั่งหลังสุดเลยเต็มขบวนพอดี แกนั่งอยู่นู่น พ่อไปเดี๋ยวลูกถ่าย มันนั่งได้สองคนให้พ่อนั่งหน้า เร็วเร็ว
อ่า
เร็วขึ้น
โอ้โห
ไม่รอพี่เขาเสียบให้รอพี่
อึ๊บ
อ๋อนั้นเหรอพ่อข้าเข็มขัดด้วยเดี๋ยวพี่เขาเสียบให้
อึ๊บ
เร็วหนึ่งสองสาม
โอ้โห เหมือนซูเปอร์แมนกำลังจะเหาะเลย พี่เสียบตรงนี้ให้หน่อย
พ่อ
เออ
ไอ้เฟิร์สจะจัดบังไม่นั่งไหนเฟิร์สอ่ะ เออไอ้เฟิร์สอ่ะ
<laughs>
ไม่เธอต้องนั่งกับมัน
แรงมากเลยนะพ่อ
เออ
จับแน่นๆนะ
เลอ
เดี๋ยวโทรศัพท์ตก
เอ้าอะไรแกใช่
เฮ้ย
คนใครอ่ะ ไงมันไม่ใช่น้ำ เอ้า มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นไอ้แม่ไม่เล่นเหรอ เออ
ไม่เมย์มา
ผู้ใหญ่ไม่เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิป
ไม่เมย์กับก้าวไงก้าวนั่งคนเดียว
ไอ้แมนซื้อด้วย มึงอะไรมา
ว้าว
<laughs> หัวหน้า หัวหน้าเด็ก
ยังเล่นนี่ไงฝั่งสนุกสนาน
เฟิร์สกลัวไหม โอเคสุดยอด
นั่นต้องข้ามสะพานนี้ไปใช่ไหมเนี่ยต้องข้ามสะพานนี้ไปเหรอ แล้ว
ไม่ขึ้น
นั่งรถไฟย้อนอดีตแดนเนรมิต
จะผ่านจะผ่าน พ่อพวกเราจะผ่านไอ้นั่นไปพ่อนั่นน่ะ
<laughs> ฮะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
แอปเปิ้ล
ไอเมย์ไม่ขึ้นอ่ะเต็มเหรอ
ถั่วเต็มถั่วเต็ม
เอาแป๊บกับกับ
ฮะ
เออจับลูกดีๆนะ ชอบไหม
ดนตรีดนตรีเหมือนผีกำลังจะออกมาไงไม่รู้อะ
พ่อต้องก้มมันโอ๊ยไม่ต้องก้มแล้ว เพราะมันพ่อเป็นกว้าง ตรงนั้นน่ะแม่อยู่นู่น
เมย์เมย์เรียกแม่ดิ
เป็นหนอนเหรอ
เมย์
พี่แฟงคนจะไปเล่นดีกว่าถ้าใคร
เร็วดีเร็วดี
แล้วเผื่อมันออก
ย้อนย้อนอดีต ย้อนอดีต สมัยก่อนพี่แดนเนรมิตเคยนั่งอยู่รอบหนึ่งลงลงมาอ้วกแตกเลย
เฮ้ยนั่นไงนะเมน นั่นไงนะเมนนะเมน ไปแล้วพ่อไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เออ บ๊ายบาย
โอ้ สนุกสนานสนุกสนาน สนุกสนานกันเลย ฮะ ไปไหนอีก
ฝั่งโน้นไหน
ฮะ มีอะไรไปดูอีกอ่ะ
เอาไม่ถาม
เออ
การแสดงนก
ออกการแสดงนก ไอคนเดียว โอ้ยฝั่งนู้นสวยว่ะ ฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ ฮะ อ๋อของขนมของหวานเหรอ
ถ้าน้อยเลยแม่ขนมหวาน
โอ้โห
นี่ไงขนมหวานที่นนบอก
เออ
ไม่มีอะไรเลยเห็นไหมน่ะ โอ้ยแดดร้อนก็ร้อน จะถ่ายรูปเลย
ไม่หวานไม่หวานแล้ว
ก็ต้องร่มรื่นอากาศดี
ใช่ต้องเย็นๆน่ะ เขาแสดงว่าเขาขายของหวานเหรอ
ไม่เป็นที่ถ่ายรูปเฉยๆก็เหมือนจุดถ่ายรูป
อ๋อ อืม
นวด บอกนะว่ามีแต่เรา
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวนี่ว่า
ว่า
เอาแบมือสองข้างแบมือสองข้าง
อ่ะ
ตีมาไม่ได้
เออกินที่เฟียสเหรอ อืมแบมือไว้เออจะได้มองเห็น
ต้องระวังนะ รอบก่อนกัดกัดลูกค้านี่หายแล้ว
<laughs>
ก้าวไป
เออโดนเกาะหัวเลย เออ โอ้
ของมันดิ
โอ้ ไหนก้าว
มาจ้า
โอ้โห โอ้โห น่ารักจังเลย เออน่ารักจังเลย อืม เออโอ้ยมาอยู่นี่หมดเลยสามตัวเลยฮะ <laughs> สวยนะ เออจับหน่อยจับหน่อยเอ้ย ห้ามจับ ห้ามจับ เออเอาไม่จับก็ไม่จับวะ เออ
เปิดอ่ะเปิดไม่ได้เลย
โอ้มาเยอะแยะเลย
นี่
<laughs> สวยสวยน่ารักเนอะ
เปิดได้ปะ
เออ เหมือนขนมเลย
แกะเองได้จากปาก
สีสวยเหมือนขนมอ่ะ เหมือนขนมมาลูกอมไหม โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลยเนี่ยเอานี่มาใจเออ
น้องเขาชอบไหม
เออ เออ <laughs> เออ สวยสวย ไหนแก๊ส <laughs> เออ
ครบอ่ะ จบแล้ว
ไป่าป่ากลับกลับกันแล้วเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ เรียบร้อย